สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้กับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะกับ ช่องนี้เราจะคุยกันในเรื่องของความรักเนาะ มา Healing กันในเรื่องของความรักนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเช็คพลังงานตัวตนของแต่ละท่านก่อนนะคะ ว่าวันนี้พลังงานตัวตนของแต่ละท่านเป็นอย่างไร กันบ้างนะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ แต่ละคน ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ ขอ4ใบนะคะ ว้าว เป็นคนเด็ดเดี่ยวมีความชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายด้วยก็ได้ เป็นคนรูปร่างดี เก่งฉลาดนะ มีความชัดเจนในตัวเองสูงมากๆ เฉียบแหลมเฉียบคมนะคะ มักจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอๆ มีเรื่องของการ ประสบความสำเร็จนะคะ หน้าที่การงานมั่นคง เป็นคนที่มีความหนักแน่นและมั่นคงมากๆ ทางด้านของภาวะจิตใจด้วย แล้วก็สภาพแวดล้อมภายนอกด้วยนะคะ ใจดีด้วยนะคะ เป็นคนใจดีชอบ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนด้วย นะคะ เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอๆ แล้วก็มองว่าน่าจะเป็นคนที่มีรูปลักษณ์บุคลิกที่ ชาญฉลาด แล้วก็เป็นคนแบบดูทะมัดทะแมนด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายดูแลสุขภาพด้วยเนาะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ แน่นอนเป็นคนมีฐานะนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์โดดเด่น มีความเป็นตัวเองสูง ฐานะการเงินอยู่ในจุดที่มองว่าคุณสามารถ การเงินของคุณไม่ได้ขาดแคลนนะคะ สามารถจับจ่ายใช้สอย ในรูปแบบในที่ตัวเองแบบพึงพอใจได้ แล้วก็ มักจะเผื่อแผ่เกื้อกูลผู้อื่นด้วยนะคะ ที่เป็นแบบอยู่ในแวดล้อม คนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่แบบเป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยของคุณนะ คุณมักก็จะดูแล เจือจุนผู้อื่นด้วยนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีเสน่ห์ดูมีความโดดเด่นเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะ แต่ว่า ความเป็นราชินีถือเหรียญขึ้นมาเนาะ ก็ แต่ในความโดดเด่นในความเฉียบคมในความเฉียบแหลมของคุณนะคะ ในความแบบ แต่คุณจะเหมือนรู้จัก มีการวางแผนดีนิ่งนะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นคนโผงผางหรืออะไรนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของความคิดเนี่ยแน่นอนเฉียบคมเฉียบแหลม แต่ไม่ได้เป็นคนโผงผาง เอ็มมองเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะคะ เหมือนจะพูดวกไปวนมายังไงไม่รู้เนาะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความทิศทางของความรักกันต่อนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เป็นคนโสดได้ด้วยนะ เพราะว่า9เหรียญขึ้นมานะคะ ดูแล้วเป็นคนแบบโสดแล้วรวยแล้วสวยแล้วสุขอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ9เหรียญขึ้นมา แต่ถ้าไม่ใช่พลังงานของคนโสดนะ ก็เห็นว่าเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆนะคะ <coughs> มาดูกันต่อว่าแล้วสถานการณ์นะคะ มาดูพื้นดวงในเรื่องของความรักกันดีกว่า นะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้เอ็มแบบสับไพ่แล้วไพ่มันติดกันเนาะ เสียงเอ็มก็ยังไม่หายนะคะ เราก็ยังไม่หายไม่สบายด้วยนะ8ไม้เท้านะคะ มีการพัฒนา หรือกำลังจะมีการติดต่อสื่อสารจากคนทางไกล หรือกำลังจะได้พบได้เจอคนทางไกลหรือเปล่าคะ หรือใครเร็วๆนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางไหม นะ ถ้าสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ มีเกณฑ์การเดินทางเราอาจจะได้เจอแบบ เจอใครจากการผ่านจากการเดินทางได้ด้วยนะคะ หรือผ่านจากการติดต่อสื่อสาร เอ็มมองว่า ปึ๊บขอปิดหน่อย เอ็มมองว่า มีเกณฑ์จะได้ หลายๆคนในที่นี้กำลังจะได้ไปต่างประเทศหรือเปล่า หรือกำลังจะได้เจอคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ ถ้าสำหรับคนโสดนะ ได้เดินทางไกล ได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือกำลังจะมีการติดต่อสื่อสารจากคนทางไกล คนที่มีความต่างกันนะคะ แตกต่างทางด้านวัฒนธรรมภาษา นะคะ หรือทางด้านของแบบ ขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อยู่คนละภาค คนละทิศคนละถิ่นก็ได้นะ ว้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาอะไรมาปิดนิดนึง <coughs> ขอปากกาปิดแล้วกันนะคะ The Lover ก็มานะคะ คุณมีแรงดึงดูดสูงมากๆนะ ในการดึงดูดในเรื่องของคู่นะคะ เราก็ถ้าใครยังโสดอยู่มีเกณฑ์เดี๋ยวเร็วๆนี้กำลังจะ ได้เจอคู่หรือเปล่านะ แล้วก็มีเกณฑ์สูงนะคะ ว่าเป็นคนทางไกลจะเจอกันผ่านทางสื่อออนไลน์ หรือ เจอกันผ่านทางการเดินทางนะคะ เหมือนคุณน่ะมีแรงดึงดูดในเรื่องของคู่มาตั้งแต่แรกแล้วนะ เหมือนถ้าใครโสดอยู่มันถึงจังหวะเวลาของคุณที่คุณจะต้องมีคู่แล้วนะคะ ดูกันต่อ เอ็มต้องปิดหลายใบมากเลย อดีตที่ผ่านมาค่อนข้างจะเครียดกังวลนะคะ อาจจะไม่ได้สมหวังในเรื่องของทิศทางความรักมา ไปเจอ อาจจะเจอคู่มาแล้วแหละ แต่ว่า อาจจะยังมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ลงตัว นะคะ อาจจะก่อนหน้านี้อาจจะไปเจอเรื่องราวในเรื่องของทิศทางของความรักที่ยังไม่ลงตัว คนโสดก็รู้สึกแบบ มีความวิตกกังวลนะคะ ว่า อาจจะมีความวิตกกังวล อาจจะมีความกลัวว่าเอ้ยเราจริงๆแล้วเราเป็นคนมีคู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ แต่ไพ่ค่อนข้างแบบให้เห็นว่าคุณกำลังดึงดูดในเรื่องของคู่มากๆเลยนะคะ แน่นอนได้พบได้เจอกันแน่นอน แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จะอยู่กันไปได้แบบ ระยะยาวได้ด้วยนะคะ ถึงขั้นแบบ เพราะ The World อะมันถึงเหมือนมันถึงเวลา มันเหมือนเป็นวงจรการสิ้นสุดสิ่งเก่าเราเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยอะค่ะ นอกจากเป็นคนทางไกลแล้วนะ มันถึงเวลาที่คุณจะแบบจบจากวงจรเก่าๆ แล้วกำลังจะเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ เป็นวงจร เป็นพลังงานความรักที่มันมีเคมีที่ลงตัวกัน มากๆนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าสำหรับคนที่มีคู่กัน ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะคะ มันมีเรื่องภาวะของความไม่ลงตัว ความไม่เข้าใจ ความกังวล ความเครียด ความคิดมาก มองว่าถึงเวลาพวกนั้นมันจะสิ้นสุดลง เดี๋ยวทุกอย่างกำลังจะลงตัวนะคะ ถ้าใครรอในเรื่องของการมั่นหมาย ความรักที่จริงจังอยู่อ่ะ จะได้พบได้เจอนะ ว้าว ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะ เอ็มไม่สามารถขยับไพ่ได้ อยู่ใน5ไม้เท้าอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปัญหาเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของการแย่งชิง การวุ่นวาย ไม่ลงตัวนะคะ มุมมองไปคนละทิศคนละทางไม่เอ่ยนะคะ ในเรื่องของความรัก หรือไม่ก็ต้องแบบ มันดูมีความพยายามมามากก่อนหน้านี้ในเรื่องของความรัก ด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีคนที่แบบความรักของคุณแบบไม่สมหวังสักที มีคนคอยขัดขวาง หรือไม่เห็นด้วยในทิศทางของความรักของคุณ เหมือนเวลาคุณเจอใคร คุณคบใครอะค่ะ มันมีเรื่องของความไม่ลงตัวเกิดขึ้น มันมีเรื่องของการถูกขัดขวางนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ แต่จะได้เจอแน่นอนแหละ บอกเลยนะคะ ว้าว ทุกอย่างจะได้รับการเคลียร์นะคะ ทุกอย่างจะได้รับการเคลียร์ คุณจะเจอคนที่แบบ เอ็มมองว่าเป็นเนื้อคู่ได้เลยนะ คะ เป็นเคมีที่ลงตัวมากๆ ก่อนหน้านี้ดูว่าน่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้น มีความไม่ลงตัวเกิดขึ้น ทำให้คุณเครียดไม่สบายใจ บางคนอาจจะถ้าคนที่โสดมานานนะคะ อาจจะมีความกังวลว่า เอ๊ะ เราจะมีเนื้อคู่เหมือนคนอื่นเขาไหม นะคะ หรือใครที่ไปเจอความรักมา อาจจะเกิดการไม่ลงตัว มีเรื่องของแบบ การขัดขวางจากคนอื่นก็ได้ หรืออาจจะมีแบบ มันมีอะไรหลายอย่างที่มันดูวุ่นวายไปหมดนะคะ ก่อนหน้านี้นะ เห็นไหมเอ่ย มาแล้วนะคะ คู่ของคุณ ไม่ต้องห่วงนะคะ หลังจากนี้ไปเอ็มมองว่าความวุ่นวายมันจบแล้วนะ ความวุ่นวายหรือความคิดมากคิดเยอะก็ตามนะคะ ที่มันไม่ลงล็อกไม่ลงรอยอะไรกันอยู่ก็ตาม เอ็มมองว่ามันจะจบแล้ว นะคะ แล้วก็ คนที่จะเข้ามาแบบ The Lover มาเนาะ หนึ่งถ้วยมา คนนี้จะเป็นคนที่เข้ามาแล้วแบบ เป็นคนที่จะเข้ามาแล้วแบบมันมีเคมีที่ลงตัวแล้วเข้ามาเพื่อรักคุณจริงๆอะค่ะ แล้ว The Sun ก็มา คนคนนี้เป็นคนที่โดดเด่นมากๆด้วยนะ มันดีจนเอ็มพูดไม่ออก <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เป็นการเข้ามาที่ทำให้คุณแบบ ใต้สำรับเป็น Justice นะคะ มันเหมือนว่ามันถึงเวลาของคุณแล้ว ที่คุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความรัก มันถึงเวลาของคุณแล้ว ที่อะไรก่อนหน้านี้ในอดีตที่คุณทุกข์ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปเจอ คนที่ใช่มาก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมีการไม่ลงตัว ไม่ลงล็อก มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้น อาจจะถูกขัดขวาง จากรายล้อม ไม่ใช่แค่ปัญหาของคุณแค่2คน มันมีปัญหาด้านอื่นๆเข้ามาอีก นะคะ มากมายที่ทำให้ภาวะความรักของคุณมันไม่ลงตัว แต่หลังจากนี้ไปอ่ะ มันมีการขยับการพัฒนา มันมีการสิ้นสุดในวงจรรอบชีวิตเก่าๆของคุณ แล้ววงจรรอบชีวิตใหม่ๆในเรื่องของทิศทางของความรักของคุณมันกำลังเข้ามา อาจเป็นคนทางไกลได้ เป็นคนต่างชาติต่างประเทศได้นะคะ หรือเป็นคนที่แบบว่า มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกันนะคะ อาจจะผ่านจากการเดินทางแล้วเจอกัน เป็นคนทางไกลแล้วเจอกัน นะ แต่คนคนนี้การเข้ามาของคนคนนี้มันมีแรงดึงดูดสูงมากๆ มันมีเคมีที่ลงตัวกันมากๆ ที่พอมันเข้ามาแล้วมันรู้สึกว่า มันเข้ามาแล้วจะทำให้คุณอุ่นใจอะ แล้วคนคนนี้แล้ว The Sun เข้ามาแบบนี้ค่ะ เป็นคนดูดี เป็นคนมีแสงในตัวเอง เป็นคนดูโดดเด่นนะคะ เหมือนเข้ามาแล้วถูกใจเลยแหละ เหมือนคุณรอคนเนี้ยมานานมากๆแล้วอะ แล้วคุณได้เจอ แล้ว Justice เข้ามาค่ะ เหมือนมันเป็นความยุติธรรม มันเป็นความยุติธรรม มันถึงเวลาของคุณ ที่คุณจะต้องได้รับความรักดีๆแบบนี้ คนนี้เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะ เพราะว่าเด็กถือถ้วยเป็นไพ่สรุป ถ้าไม่ได้เป็นคนอายุน้อยกว่า การเริ่มต้นของคนคนนี้ค่ะ การเข้ามาเริ่มต้นของคนคนนี้มันจะมีความสดใส มันจะมีความแบบ มันดูมีความสดใส มันมีความละมุนอะไรในความรักอะค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ ก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของการ ถ้าสำหรับคนมีคู่แล้วนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการอยากจะมีบุตร แต่ไม่มีสักทีนะคะ พยายามแบบทำทางวิทยาศาสตร์เอ่ย หมอเอ่ย อะไรก็ตามนะ มองว่าเดี๋ยวคุณจะมีบุตร คุณจะได้บุตรด้วยนะคะ เหมือนมันถึงเวลาจังหวะเวลาอะไรบางอย่างที่แบบถึงเวลาแล้วแหละที่แบบคุณจะได้บุตร นะคะ ถ้าสำหรับคนโสดเนี่ยก็แน่นอนเลยได้เจอความรักที่ดีมากๆเป็นความรักที่ลงตัวเป็นความรักที่มันจะมั่นคง Justice ขึ้นมาแบบนี้มันอยู่เกณฑ์จนถึงแบบว่าจะมั่นคงกันจนไปถึงแต่งงานได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครแบบเป็นคู่กันมาก่อนแล้วเนาะมันมีความวุ่นวายอยากมีบุตรไม่ได้มีสักทีมันไม่ลงตัวมันไม่ลงล็อกมีปัญหาให้เครียด มันมีเกิดความไม่เข้าใจดูทุกอย่างมันจะเคลียร์ไปได้นะคะมันจะมีการสื่อสารกันที่ดีมากขึ้นมีการสื่อสารกันที่เข้าอกเข้าใจกันได้มากขึ้นแล้วมันเหมือนมันเป็นจังหวะเวลา ของคุณที่จะต้องได้รับความรักดีๆแล้วอะค่ะเพราะก่อนหน้านี้ดูว่าน่าจะไปเครียดมากันเยอะไปเหนื่อยมากันเยอะแล้ว นะ มันถึงเวลาที่แบบมันจะถึงเวลาที่ลงตัวมันจะถึงเวลาที่แบบคุณต้องได้เจอความรักที่ดีความรักที่เหมาะสมความรักที่ใช่อะไรหลายๆอย่างจะถูกคลี่คลายนะคะความเครียดทุกอย่างความวุ่นวายทุกอย่างมันจะถูกคลายไป นะโอ้วันนี้พลังงานความรักดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอ็มมาขอคำแนะนำนะเพิ่มเติมอีกสัก5ใบนะคะ <coughs> แต่ดีมากเลยอะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากที่ไพ่5ใบนะคะ 4เหรียญระวังเรื่องของความยึดติดเนาะความเครียดความอะไรที่มันยังอยู่ในอดีตของคุณนะคะเพราะว่าในตำแหน่งในอดีตมันเป็น9ดาบเนาะให้ค่อนข้างเห็นว่าก่อนหน้านี้น่าจะทุกข์ในเรื่องของความรักมามากนะคะทุกข์วิตกกังวลนอนไม่หลับบางคนเป็นซึมเศร้านะ ให้ปลดล็อกนะคะ มองว่าคุณจะปลดล็อกได้ด้วยแหละเพราะคุณกำลังได้เจออะไรดีๆมัน เหมือนแบบ มันหมดวงจร เก่าๆแล้วมันกำลังเริ่มต้นวงจรใหม่ๆที่มันจะไปในทิศทางที่ดีเป็นทิศทางในเรื่องของความสุขนะคะเหมือนมันถึงเวลาของคุณ มีเกณฑ์เป็นคนทางไกลถ้าสำหรับคนโสดนะมีเกณฑ์เป็นคนทางไกลได้ด้วยนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะลองเปลี่ยนทริป ถ้าคนมีคู่อยากมีลูกนะลองชวนกันไปเที่ยวดูนะคะเปลี่ยนทริปเป็นแบบไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศดูนะอาจจะได้มีน้องนะคะจากการเดินทางจากการได้ไปเที่ยวกันนะคะด้วยนะ จริงๆด้วยนะคะ ขออีก1ใบนะคะ4ใบเนาะ แต่ระวังปัญหาในเรื่องของความคิดความยึดติดอย่างเดียวนะโอเค แน่นอนค่ะ ถ้าใครรอคอยความรักอยู่อ่ะคุณมีแน่นอนแล้วคุณจะได้เจอคนที่ดีด้วยมีเกณฑ์การเดินทางได้เจอกันทางไกลสำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนที่ มีคู่แล้วแล้วอยากมีน้องลองเดินทางไกลลองจัดทริปไปเที่ยวดูนะคะอาจจะทำให้คุณมีน้องนะลองดูนะคะ เอ็มขอคำแนะนำจากพี่ไพ่ Wisdom Oracle อีก สัก3ใบนะ ตอนแรกว่าจะไม่เปิดแล้วนะคะ แต่เปิดซะหน่อย ขอคำแนะนำจากพี่ไพ่ค่ะ3ใบ ก่อนหน้านี้อาจจะมีคำถามนะว่าเอ๊ะฉันมีคู่ไหม ปัญหาของฉันทุกวันนี้มันจะจบไหมนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ หรือคนที่เจออ่ะใช่หรือยัง ทำไมมันยังดูไม่ลงตัวไม่ลงล็อกสักที นะคะ น่าจะได้คำตอบจากคลิปนี้เนี่ยแหละ ยืดหยุ่นนะคะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ แล้วมองว่าคุณยืดหยุ่นกำลังจะยืดหยุ่นได้ดีนะคะ เนี่ยแล้วความแบบ ความลงตัวกำลังจะเกิดขึ้น ความรักที่ละมุน มันเป็นความรักที่ละมุน เป็นความรักที่ลงตัวนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะสำหรับคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ในวันนี้นะคะ พลังงานความรักในวันนี้เนาะ จบวงจรของ ความรักที่มันทำให้คุณทุกข์คุณเครียดแล้วกำลังจะเริ่มต้นวงจรความสุขความสมหวัง ความสบายใจใหม่ๆกำลังจะเข้ามาสู่ในชีวิตคุณนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปความรักในวันนี้นะคะ ถ้าฟังเราชอบฟังเราใช่ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้เจอความรักที่ดี ความรักที่ใช่ ความรักที่ถูกต้องและความรักที่ถูกใจ ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ